หลังไมค์ข่าวตามทันกระแสก้าวทันโลกครบทุกประเด็น วันนี้จะพูดถึงเรื่องของ ยูโรทำลายสถิติโลก ผลิตพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันได้เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่า เตาปฏิกรณ์ทดลองของโครงการ JET ที่ทำงานร่วมกับหลายชาติในยุโรป ได้มีการสร้างสถิติใหม่ที่ทำให้ผลิตพลังงานนิวเคลียร์ฟิวชันได้เพิ่มขึ้นกว่า 2 เท่า มากกว่าที่ทำไว้ในปี 1997 ผลิตพลังงานได้ถึง 59 เมกะจุลภายใน 5 วินาที เทียบเท่ากับพลังงานไฟฟ้าถึง 11 เมกะวัตต์กันเลยทีเดียว ปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันที่เกิดขึ้นในเตาปฏิกรณ์ถือเป็นปฏิกิริยานิวเคลียร์แบบเดียวกับที่เกิดขึ้นในดาวฤกษ์หรือดวงอาทิตย์นั่นเอง ซึ่งเตาปฏิกรณ์รูปทรงคล้ายห่วงยางหรือโดนัทที่จะทำหน้าที่สร้างสนามแม่เหล็กทรงพลัง เพื่อกักเก็บพลาสมาความร้อนสูงกว่า 100 ล้านองศาเซลเซียสเอาไว้ไม่ให้รั่วไหลออกไป ถึงจะผลิตพลังงานได้ระดับหนึ่ง แต่ยังคงมีการพัฒนากันต่อ และจะเป็นก้าวสำคัญในการพัฒนาเทคโนโลยีนิวเคลียร์ฟิวชันอีกด้วย เนื่องจากการทดลองที่ประสบผลสำเร็จของ JET นั้น จะถูกนำไปใช้ในการก่อสร้างเตาปฏิกรณ์ ITER ในประเทศฝรั่งเศส ซึ่งเตาปฏิกรณ์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นจะทำให้สัดส่วนของการผลิตพลังงานเพิ่มขึ้นตามไปด้วย